เลยครับทางนี้เลยครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าคุณลุงแนะนำตัวนิดนึงครับคุณลุงชื่อ
ครับ ลุงชื่อลุงขาวครับ
คุณลุงขาวนะครับคุณลุงขาวอีกแล้วนะครับ <laughs> คุณลุงขาวกับพี่
พงศักดิ์ครับ
พี่พงศักดิ์นะครับอ่าคุณลุงขาวนี่เป็นเจ้าของ
เจ้าของสวนทุเรียนนี้ครับ
เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
ครับ
นะมีประมาณกี่ต้นครับลุง
ประมาณสองร้อยต้น
สองร้อยสองร้อยสองร้อยนี่สองร้อยกว่าไหม
มีกว่าเหมือนกันนะ
มีกว่าบ้างนะ
<laughs>
<laughs> แต่กว่าน้อยกว่ามากไม่บอกนะครับแต่สองร้อยกว่านะครับแล้วสวนทุเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ที่ไหนครับคุณลุงตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ อยู่ที่ห้วยสายขาวตำตำบลหาดยาย
ตำบลหาดยายห้วยสายขาวบ้านห้วยสายขาว
ครับ
ตำบลหาดยาย
หมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดอำเภอ
อำเภอหลังสวน
หลังสวนจังหวัด
ชุมพร
ชุมพรนะครับอันนี้ก็ เป็นสวนทุเรียนของคุณลุงขาวส่วนคุณพี่พงศักดิ์ เป็นผู้ที่
แนะนำครับ
แนะนำให้คุณลุงขาวได้รู้จักกับ
ครับ
คู่หูมาจัน
อ๋อมาจัน
แน่มาแล้วแอนแน่นอันนี้สารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานนี่คู่นี้คู่หูมหัศจรรย์อ่ะทีนี้คุณลุงครับ คุณลุงได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ เมื่อเดือนเมษายน
เมื่อเดือนเมษาเมษาของปี
ปี
ปีนี้
ทีนี้หกหกสอง
ปีนี้ครับ
เออประมาณเมื่อประมาณสักสามสี่เดือนที่แล้ว
ครับ
อ่า คุณลุงได้ รู้จักแบบยังไง
ใช่คุณพงศักดิ์ได้แนะนำให้ใช้
คุณพงศักดิ์คนนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมได้แนะนำให้ใช้มาแนะนำคุณลุงว่าไงครับ
ครับ มันเนี่ยจะแนะนำให้ใช้ฉีดทุเรียนฉีดมังคุดนี่ครับแล้วฉีดลองฉีดแล้วได้ผลดีครับ
ลองฉีดแล้วเนี่ยตอนที่ลองอ่ะตอนที่เขามาแนะนำอ่ะคุณลุงลองขนาดไหนยังไง
ลองไป หนึ่งรอบครับ
ลองไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบตอนที่มันกำเริ่มเริ่มออกดอก
ก็คือลองเลย
ครับ
อ่ะแล้วเขามาแนะนำยังไงแล้วคุณลุงถึงกล้าลอง
ผมแนะนำว่าฉีดแล้วมันสวยมันได้ผลสมบูรณ์ได้
ฉีดแล้วมันจะสวยมันจะได้ผลสมบูรณ์
ครับ ครับ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ร่วง
อ่า
แล้ว
ไม่ร่วง
แล้วคุณลุงกล้าลองเลยเหรอ
ครับว่าลองเลย
กล้าลองเลย
ครับ
ไม่กลัวดอกร่วงด้วย
ไม่กลัวดอกร่วง เพราะเพราะมันเป็นไม่ใช่เคมีครับเป็นอะ
ถามจริง เพราะมันไม่ใช่เคมี
ครับ
เลยกล้าที่จะลองเชื่อตอนนั้นเชื่อเลยเหรอหรือว่าไง
ครับ เชื่อเชื่อ
เชื่อ
ลองทดลองดูแล้วได้
ลองทดลองดู
ครับ เรื่อยๆมันได้ผลแล้วก็ใช้ติดต่อเลยครับ
ตอนที่ทดลองทดลองไปกี่ประมาณกี่ต้นห้าต้นสิบต้นหรืออะไร
ก็ก็ทดลองลองดูทั้งแปลงเลยครับ
ทดลองทั้งสวนเลย
<laughs> ทั้งสวนเลย
นี่ทดลองทั้งสวน
ครับ
แล้วไม่ได้กลัวต้นเสียหายอะไรเลยไม่กลัวเลย
ไม่ไม่ไม่กลัวครับเพราะมันเป็นชีวภาพชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกยังไงถึงไปเชื่อเขาเนี่ย
ว่าให้ทดลองดูว่าฉีดแล้วมัน
มาให้ทดลองดูทดลองเล่นทดลองทั้งสวนเลย
ครับ
ลองสวน
เออแล้วพอทดลองแล้วฉีดพ่นไปแล้ว
ทดลองทั้งสวนเลย
เป็นยังไงกี่วันถึงเห็นว่ามันดีขึ้นหรือแบบยังไงประมาณยังไงกี่วันถึง
แลแลเดี๋ยวมันดีขึ้นครับลองแลประมาณครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือนมันดียังไงคำว่าดีขึ้นมันดียังไง
มันดีมันดอกก็ไม่ร่วงแล้ว
ดอกก็ไม่ร่วง
ใบก็สวย
ใบก็สวย
ครับ
เอ้ยก็แสดงว่าเอ้ยสงสัยจะ
ตรง
ดีแล้ว
ครับ
น่าจะดีแล้ว
ครับ
ก็เลยใช้ต่อ
ใช้ต่อ
ใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลย
ครับตั้งแต่เดือนเมษามาถึงนี้ประมาณ
สามสี่เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาใช้มาใช้มาเรื่อยๆเลยฉีดพ่นต่อเนื่องมาเรื่อย
สามสี่ หลาย ครับใช้เรื่อยๆประมาณครึ่งเดือนครั้งครับ
ๆแล้วที่ใช้มาแล้วเป็นไงมันมันมันดีจริงอย่างที่เขาบอกไหม
ครับแลแลแกล้งแลมันก็ดีจริงนะ
ดีดีจริงดีแบบไหนบ้าง หนึ่ง
หนึ่งใบก็สวย
ใบสวย
ดอกก็ไม่ร่วง
ดอกไม่ร่วงแล้วพอเป็นลูกแล้วเป็นยังไงบ้างพอออกเป็นลูก
พอเป็นลูกสีก็ สีก็เริ่มเขียวเริ่มสวย
สีก็เริ่มหมายถึงหนามเขาเนี่ย
มามามาตอนนี้หนามก็เขียว
เขียว หนามเขียวดี
สีก็เขียวดีครับ
สีก็สวยด้วยสีเขียวด้วย
ครับครับ ครับ
แล้วเรื่องร่วงร่วงไม่ก็มีเลยใต้โคน
ไม่ครับไม่มีร่วง
คือ หมายถึงว่าแต่ก่อนมันมันร่วงบ่อยเรื่องเยอะร่วงเยอะเหรอ
ครับมันมีร่วงมั่งกันแล้วเมื่อก่อนแต่นี่ไม่ไม่มีใครร่วงเลยเรื่องน้อยที่สุด
อ๋อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันร่วงเยอะ
ครับ
เป็น